สวัสดีค่ะนิสิต วันนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะทำความเข้าใจกับพวกเราทุกคนก็เกี่ยวกับเรื่องของ การ ทำ เล่มของสหกิจศึกษานะคะ ซึ่งหลายๆคนส่งคำถามเข้ามาหาอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษา ซึ่ง หลายๆคนตั้งคำถามคล้ายๆกัน ปูก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ นิสิตไม่ไม่เข้าใจในสิ่งที่ได้เคยมีอาจารย์บางท่านได้แนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง session ของการ ทำรูปเล่มแล้วก็รายงานของตัวสหกิจศึกษา อาจารย์จึงใช้โอกาสนี้นะคะ อัดคลิปสั้นๆ เพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจตรงกันนะคะ นิสิตที่ทำสหกิจศึกษากับอาจารย์ปูทั้งหมด หรือจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับ การทำสหกิจศึกษาของทุกอาจารย์เลยนะคะ เบื้องต้นคือการฝึกสหกิจศึกษาคือการที่นิสิตได้ไปปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการเป็นระยะเวลาต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า สิบหก สัปดาห์นะคะ ดังนั้นก็เราจะใช้ระเบียบข้อบังคับของสถานประกอบการในการที่จะประเมินคุณภาพการทำงานของนิสิต การไปทำหน้าที่ในสถานประกอบการก็เหมือนกับการเข้าชั้นเรียนนะคะ แต่ว่าเป็นห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนจริงของสถานประกอบการ ดังนั้น หาก ภาควิชานะคะ อาจารย์นิเทศนิสิตสหกิจ หรืออาจารย์ประธานสหกิจศึกษา ได้รับการร้องเรียนมาจากสถานประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของนิสิตในทาง ไม่ชอบนะคะ หรือผิดปกติไปจากระเบียบก็จะได้ประเมินคุณภาพการฝึกสหกิจ ซึ่ง เกรดของสหกิจศึกษาจะมีตั้งแต่ A ถึง F นะคะ อาจารย์ก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารกับพวกเราเพื่อที่จะเป็นการอธิบายนะคะ ว่าทำอย่างไรพวกเราถึงจะได้เกรด A แล้วก็โอกาสที่เราจะได้ เกรด F หรือการไม่ผ่านสหกิจศึกษามีมากน้อยเพียงใดนะคะ จากประสบการณ์ของอาจารย์ก็ต้องเรียนให้นิสิตทุกคนทราบว่าสหกิจศึกษามีทุกเกรดเลยนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกปี จะมีนิสิตไม่ว่าจะเป็นนิสิตภาคปกติหรือภาคนานาชาตินะคะ ของคิดแมนก็มีนิสิตที่ได้เกรด F นะคะ ดังนั้นขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องของการได้เกรด F ก่อนว่าเกรด F จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่งเลย นิสิตผิดระเบียบของสถานประกอบการนะคะ นิสิตผิดระเบียบของสถานประกอบการ สถานประกอบประกอบการมีสิทธิ์ส่งตัวนิสิตกลับ นะคะ นั่นคือหมายความว่าสถานประกอบการจะเขียนอีเมลก็ได้ ทำเป็นหนังสือบันทึกข้อความนะคะ หรือเขียนเป็นจดหมายโทรศัพท์นะคะ แจ้งมายังภาควิชาว่าเขาไม่ต้องการให้นิสิตฝึกงานกับเขาต่อไปแล้วนะคะเมื่อเขา terminate การฝึกสหกิจศึกษาของนิสิตนั่นคือนิสิตได้เกรด F โดยอัตโนมัตินะคะ นะ ดังนั้นนิสิตจะต้องควบคุมความประพฤติของตัวเองให้อยู่ในระเบียบวินัยข้อบังคับกฎเกณฑ์นะคะภายใต้กฎหมายแรงงานภายใต้ระเบียบของสถานประกอบการอย่างเคร่งครัดนะคะ สิ่งที่พึงจะต้องระวังให้มากๆเลยคือเรื่องของมารยาทนะคะ อยากจะขอเตือนในเรื่องของการใช้เส้นสายนะคะ ทราบว่าบางคนนี่ก็ ไปฝึกสหกิจอาจจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะที่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคนที่รู้จัก ได้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับเจ้าของของสถานประกอบการผู้จัดการโรงงานผู้จัดการบริษัทนะคะเจ้าหน้าที่แผนกบุคคลเป็นต้นนะ แล้วใช้สิทธิพิเศษนี้เหนือกฎระเบียบของสถานประกอบการ นะคะหากพวกเรานะคะในฐานะอาจารย์นิเทศสหกิจศึกษาทราบก็จะได้ดำเนินการตามระเบียบของสหกิจศึกษาต่อไปนะคะซึ่งอยากจะจะขอเตือนนะคะเตือนสติให้พวกเรามีความระมัดระวัง ในการใช้ ความใกล้ชิดความสัมพันธ์พิเศษนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆที่นิสิตจะมีอย่าได้เอามาใช้ในการฝึกสหกิจศึกษานะคะ อาจารย์นิเทศสหกิจศึกษาจะไปนิเทศนิสิต นะคะตลอด สิบหก สัปดาห์ไปทั้งหมดจำนวนสองครั้งนะคะโดยปกติแล้วเราก็จะไปในสิ้นเดือนที่หนึ่งนะคะ นะตั้งแต่สัปดาห์ที่ห้าเป็นต้นไป แล้วก็ครั้งที่สองเราก็จะไปในช่วงท้ายของการฝึกสหกิจศึกษานะคะ การไปนิเทศครั้งที่หนึ่งนะคะโดยเฉพาะนิสิตที่ฝึกในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะคะอาจารย์ทุกท่านก็จะเดินทางไปด้วยตนเองนะคะเว้นแต่มีข้อจำกัดทำให้ต้องทำการนิเทศแบบออนไลน์นะคะ การไปนิเทศในครั้งที่หนึ่งเราก็จะไปพูดคุยกับสถานประกอบการตัวแทนของหัวหน้างานหัวหน้างานโดยตรงตัวแทนของแผนกทรัพยากรบุคคลนะคะ แล้วก็พูดคุยกับนิสิตนะคะหากนิสิตมีปัญหาในระหว่างการฝึกสหกิจสามารถแจ้งอาจารย์นิเทศได้ตลอดเวลา นะคะย้ำนะคะถ้าหากนิสิตมีปัญหาในการฝึกสหกิจศึกษาสามารถปรึกษานะคะพอมีปัญหารีบปรึกษารีบแจ้งอาจารย์นิเทศสหกิจศึกษาทราบนะคะรายงานท่าน นะคะแล้วก็ในระหว่างของการไปนิเทศครั้งที่หนึ่งถ้าหากว่านิสิตไม่มีปัญหาในการในการทำงานเลยนะคะนะไม่มีปัญหาทั้งทางร่างกายและจิตใจไม่มีปัญหาในเรื่องของการ ล่วงละเมิดทางเพศไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ได้ทำงานตามเวลาตามเงื่อนไขหน้าที่ที่เคยกำหนดไว้นะคะนิสิตก็จะพาตัวเองเข้าไปสู่ของการทำโครงงานสหกิจศึกษา การฝึกสหกิจศึกษาเนี่ยจะแตกต่างกับการฝึกงานโดยทั่วไป คือมีเรื่องของโครงงานสหกิจศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โครงงานสหกิจศึกษาก็จะเสมือนการทำวิจัยนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วจะต้องทำเดี่ยวนะคะหนึ่งคนหนึ่งโครงงานนะคะ วิธีการทำเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการเก็บข้อมูลค่ะ หัวข้อจะต้องถูกพัฒนาโดยที่มีเป้าประสงค์คือเป้าประสงค์หลัก หัวข้อนั้นจะต้องเป็นการทำเพื่อให้สถานประกอบการได้ประโยชน์ จากสิ่งที่นิสิตกำลังจะได้ทำวิจัย แปลว่านิสิตกำลังจะต้องไป observe นะคะ ต้องไปพูดคุยกับหัวหน้างานนะคะ ว่าท่านมีปัญหาอะไรในกระบวนการทำงานในปัจจุบันนะคะ แล้วนิสิตถึงจะ apply ประยุกต์องค์ความรู้ของวิชาระเบียบวิธีวิจัยเข้าไปช่วยในการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปประมวลผลข้อมูล ในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้บางอย่างที่จะเป็นประโยชน์กับสถานประกอบการต่อไปนะคะ นิสิตควรจะเตรียมเรื่องสำหรับโครงงานสหกิจศึกษาให้แล้วเสร็จคำว่าให้แล้วเสร็จคือรู้ว่าจะทำอะไร รู้ว่าจะทำเพราะอะไรมี rationale of study นิสิตควรที่จะมี research method ที่ค่อนข้างเคลียร์นะคะว่านิสิตจะทำแบบคุณภาพทำแบบปริมาณนะคะนิสิตจะเข้าถึงข้อมูลได้ทางใด ทั้งหมดข้อมูลที่กำลังจะพูดนี้ นิสิตควรจะนำมารายงานอาจารย์นิเทศสหกิจศึกษาในครั้งที่หนึ่งซึ่งรายละเอียดทั้งหมดควรจะได้รับการอนุมัติจากหัวหน้างานแล้วด้วยนะคะ นั่นก็แปลว่าหัวหน้างานจะต้องเห็นชอบกับสิ่งที่นิสิตกำลังจะลงมือทำไม่มีเซอร์ไพรส์นะคะนิสิตไม่มีเซอร์ไพรส์คุณจะต้องปรึกษาหัวหน้างานนะคะ แล้วเมื่ออาจารย์นิเทศสหกิจศึกษาได้เห็นชอบนะคะ อาจจะมี feedback อาจจะมีคำแนะนำนะคะ นิสิตสามารถเอาไปปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงและ keep in touch นะคะ contact อาจารย์นิเทศสหกิจศึกษาได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลเป็น ไลน์นะคะเนาะแล้วก็พัฒนาหัวข้อไปเรื่อยๆนะคะ เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ จนถึงช่วงท้าย ช่วงระหว่างสัปดาห์ที่ สิบสอง ถึงสัปดาห์ที่ สิบหก ของการฝึกสหกิจศึกษา อาจารย์นิเทศสหกิจก็จะนัดหมายนิสิตเพื่อที่จะไปนิเทศสหกิจครั้งที่สอง ในการนิเทศสหกิจครั้งที่สองนิสิตสามารถที่จะสอบโครงงานสหกิจศึกษาได้ที่สถานประกอบการนะคะ โดยที่จะมีกระบวนการของการนำเสนอผลงานประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็จะมีการถามตอบนะคะ เสร็จสิ้นภายในสถานประกอบการ ถ้าหากนิสิตไม่สอบนะคะ โครงงานสหกิจศึกษาที่สถานประกอบการได้ไหมคำตอบคือได้ นี่จะมาสอบที่มหาวิทยาลัยโดยจะมีอาจารย์นิเทศสหกิจศึกษานะคะ เป็นเป็นกรรมการให้คะแนนหนึ่งท่าน แล้วก็จะมีอาจารย์ในภาควิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการอีกสองท่านเป็นผู้ประเมินนะคะนะคะ อาจารย์จะ อธิบายเกี่ยวกับตัวคะแนนค่ะ เพื่อให้พวกเราเห็นภาพนะคะ ตัวคะแนนที่จะเกิดขึ้นจากการที่นิสิตฝึกสหกิจศึกษานะคะ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะถูกแบ่งออกเป็น ห้าสิบ คะแนนกับ ห้าสิบ คะแนนนะคะ ห้าสิบ คะแนนแรกเป็นคะแนนการปฏิบัติงาน ยี่สิบห้า คะแนนมาจากผู้บังคับบัญชาของนิสิตหัวหน้างานนะคะ ยี่สิบห้า คะแนนมาจากอาจารย์นิเทศสหกิจศึกษานะคะนี่ครึ่งแรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งที่สองเป็นเรื่องของโครงงานสหกิจศึกษานะคะ แบ่งออกเป็น ยี่สิบ คะแนนมาจากตัวเล่มรายงาน นะคะ ยี่สิบ คะแนนมาจากการนำเสนอผลงาน presentation skills นะคะ แล้วก็ สิบ คะแนนมาจากการให้คะแนนจากผู้บังคับบัญชาของนิสิต ดังนั้นคะแนนที่มาจากอาจารย์นิเทศนะคะ นะก็จะมีสัดส่วนที่มากกว่าสถานประกอบการอยู่นิดหน่อยนะคะ ดังนั้น ห้าสิบ ห้าสิบ นิสิตปฏิบัติงานดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิสิตมีโครงงานสหกิจที่ดีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้านิสิตจะได้เกรด A ก็ต้องตั้งแต่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ โครงงานสหกิจศึกษาเรามาพูดถึงตัวเล่มโครงงานค่ะ ตัวเล่มโครงงาน ยี่สิบ คะแนนนะคะ นิสิตจะต้องผลิตนะคะ โดยการเขียนเป็น report ห้า บทนะคะ ห้า chapter เหมือนการทำ research report เลยนะคะ บทที่หนึ่งคือ introduction นะคะ บทที่สองคือ literature review บทที่สามคือ research methodology บทที่สี่คือ findings นะคะ และบทที่ห้าคือ discussion นะคะ บวกนะคะ นิสิตจะมี conclusion นะคะ นิสิตจะมี reference and appendix นะคะ นิสิตจะ เรียบเรียงรายงานประมาณ สี่สิบ หน้านะคะ บวกนะคะ โดยประมาณประมาณหมื่นคำนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ นิสิตจะ พิมพ์ด้วยกระดาษ เอ โฟร์ นะคะ แล้วก็ปกขาว แล้วก็ ทำสันนะคะ เป็นสันติดกาวนะ ก็ทำให้เรียบร้อย นิสิตสามารถขอดูตัวอย่างนะคะ ขอดูตัวอย่างได้จากที่ ภาควิชานะคะ แล้วก็ปูคิดว่านี่เป็นคลิปสั้นๆ ที่จะพออธิบายพวกเราเข้าใจว่า เราจะต้องไปฝึกสหกิจศึกษาทำอะไรบ้าง ทำตัวอย่างไร และทำอย่างไรจึงจะได้เกรด A นะคะ ก็ด้วยความปรารถนาดี แล้วก็ด้วยความรักนะคะ ก็หวังว่าพวกเราทุกคนจะฝึกสหกิจศึกษาได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ หากติดขัดอะไรอย่าลืมนะคะ นิสิต นิสิตมีอาจารย์นิเทศสหกิจศึกษา ก็รีบประสานกับทางภาควิชานะคะ ขอให้รักษาสุขภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จกับการฝึกสหกิจศึกษาทุกศึกษาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ